สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะครูทับทิมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ มาชมสวนดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ ซึ่ง ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่3นะคะที่ครูทับทิมนะคะได้ลงแปลงนี้ไปนะคะ ปีที่แล้วนะคะครูทับทิมก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ประมาณ EP ที่188นะคะ เพื่อนๆกลับไปดูก่อนหน้าได้นะคะ EP นั้นครูทิมก็มาอัปเดตเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าครูทับทิมมาอัปเดตวิธีการ บำรุงดูแลนะคะ แล้วก็การถอนหญ้าการทำความสะอาดนะแต่ว่าปีนี้นะคะครูทิมพาเพื่อนๆมาอัปเดตและมาดูว่า ครูทับทิมนอกจากมีวิธีการที่ จะ เป็นการเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ เป็นการดูแลที่ครูทิมทดลองแล้วนะคะ ประมาณ ก่อนหน้านี้ก็คือครูทิมได้ทำการบำรุงดูแลไปประมาณเดือนกว่าๆนะคะครูทิมก็จะมีการซ่อม แล้วก็เพิ่มเทคนิคขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการ ทำยังไงนะคะถึงจะเพิ่มผลผลิต นะคะ ก็คือนะคะครูทิมก็คือการเพิ่มปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็มีการซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมในส่วนที่ ใช้หัวพันธุ์มาซ่อมแซม ในตรงที่ว่างในพื้นที่นะคะ EP ก่อนหน้า EP ที่188ครูทิมบอกว่าครูทิมจะมีการขยาย ปรากฏว่าพอเราจะมี การขยายนะขุดหัวพันธุ์ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็ขอแบ่งปันไป เราก็เลยไม่ได้ขยายเพิ่มนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราประเมินแล้วว่า เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการบำรุงดูแลนะคะ ก็เลย ปลูกแล้วก็แค่เพิ่มจุด ให้ได้ผลผลิตมากขึ้นโซนนี้ก็คือเป็นโซนที่เราคิดว่าจะขยายเพิ่มนะคะ ถ้าไม่มีอะไรยังไงปีหน้าเราอาจจะมีการขยายเพิ่มนะคะ ปีนี้เราไม่ได้ขยายเพิ่ม แต่ว่าเราปลูกเพิ่มเติมซ่อมแซมในส่วนที่ เราปลูกไปนี่แหละนะคะ พื้นที่เดิมเรานะคะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนก็คือ จะเห็นว่ามีความหนามากขึ้นนะคะลำต้นนี่หนามากขึ้น เยอะขึ้นนะ หญ้าก็เยอะขึ้นเช่นกันนะคะ เพราะว่าเรามีการใส่ปุ๋ยคอกที่เยอะมากนะคะ เพิ่มปริมาณปุ๋ยคอกเป็น ปีที่แล้วนี่นะคะเดือนที่แล้วนี่เราปลูกเรา ทำการบำรุงใส่ปุ๋ยในเกือบ ปุ๋ยคอกเกือบ20กระสอบที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนเพราะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราใส่กบฟางไว้หนามาก เพราะว่าเรามีการเตรียมความพร้อมก็คือเราอัดฟางไว้นะคะก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตมาดูบริเวณและวันนี้นะคะก็คือ เป็นการมา ทำความสะอาดครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้วิธีการถอน หญ้านะคะ ใช้มือถอนนะเพื่อนแล้วก็รอบๆบริเวณแล้วก็ใช้มือใช้เครื่องตัด นะอันนี้ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ หน้านี่แดงเลยนะคะทำความสะอาดก็ประมาณ ก็ทั้งวันนะเพื่อนๆเพราะว่าเราใช้มือถอนนะคะ จะเห็นว่า จาก EP ก่อนหน้านี่ค่ะจำนวนต้นของดอกกระเจียวเราหนามากขึ้นเห็นไหมคะเพื่อนเพราะว่าเราเพิ่ม ปุ๋ยนะคะ แล้วก็กบฟางได้หนากว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตได้นะคะ อันนี้ก็เราก็ทำความสะอาดไปเกือบ2เดือนนะคะ2เดือนแล้วก็ จากที่เขามีเฉพาะดอกนะคะ ตอนนี้ต้นก็หนาขึ้น หลังจากนี้เราก็จะสามารถเก็บผลผลิต นะคะ ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ถึงเดือนตุลาพฤศจิเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ความหนาของ ในแปลงของ ดอกกระเจียวนี่เยอะขึ้นนะคะเราซ่อมแล้วก็เพิ่มปุ๋ยคอกอย่างที่บอกแล้วก็ กบฟางรู้สึกว่า ดอกจะอวบนะคะดอกจะอวบ สมบูรณ์แล้วก็เยอะขึ้นนะคะ เก็บได้ปริมาณเยอะขึ้นจริงเพื่อนนะคะ อันถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ครูทับทิมอัปเดตไว้นะคะ ก็ จะมีจำนวนปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็เป็นผลพ่วงจากการที่เรา ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดได้นะคะซ่อมแซมนะซ่อมแซมในช่วงที่ว่างหรือตายไปนะคะ อันปีนี้เราก็น่าจะสามารถเก็บผลผลิตได้เยอะกว่าเดิมนะคะ มาอัปเดตเพื่อนดูนะคะ คลิปตอนนี้ที่ถ่ายคลิปก็คือต้นเดือนกรกฎานะคะ เริ่มจะได้เก็บผลผลิต ก็ขอขอบคุณที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ